เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูล กิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดช สยามินทราธิเบศรราชวโรดม บรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว คณะผู้บริหาร มูลนิธิมุจลินท์นาคราช ประธานกองทุนอิสระ สวัสดิการสงเคราะห์ สัจจะออมทรัพย์เพื่อสวัสดิการสังคม บุคลากรสถาบันเทคโนโลยีภูมิแผ่นดิน ร่วมลงนามถวายพระพร ณ สถาบันเทคโนโลยีภูมิแผ่นดิน
วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ สถาบันเทคโนโลยีภูมิแผ่นดิน นายณัชพล วงศ์วิเศษ ประธานกองทุนอิสระสวัสดิการสงเคราะห์ สัจจะออมทรัพย์เพื่อสวัสดิการสังคม ร่วมกับคณะผู้บริหาร และบุคลากรสถาบันเทคโนโลยีภูมิแผ่นดิน ภายใต้มูลนิธิมุจลินท์นาคราช เข้าร่วมประกอบพิธีวางพานพุ่ม ถวายเครื่องสักการะ พิธีถวายราชสดุดี เนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และลงนามถวายพระพร โดยคำนึงถึงความปลอดภัย สุขอนามัย และยังคงดำเนินการตามมาตรการเฝ้าระวัง และป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่อง โดยเคร่งครัด
จากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไฟฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทย พระไทยพระผู้ว่าในถวายใจ สาธุ